Patate. <laughs> Patate.
Patate, patate, ouais, patate.
Patate et carotte.
Ouais, les patates.
10 minutes, allez. คุณตาบอกว่านี่เลขที่บ้านของคุณตา อันนี้คืออายุของคุณตา แล้วคุณตาก็ถามว่าเธออายุเท่าไหร่ล่ะ เราก็เขียนบอกกันนั่นเอง และสามีของฉันอายุเท่าไหร่นะคะ ก็บอกคุณตาไปค่ะ